นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะสุนันตุภนโตเย เทวาสังฆาสมาคตา ฝูงข้าทั้งหลายน้อมนบไหวเทพเจนไทยอินพรมยมราชาธิราช กับทั้งนางนาฏเมกะลายมมานาอยู่ฟังนามชนลาทีกับทั้งนางธรณีตนองอาจ อันรักษายังน้ำหยาดไม่ทานในวัฏฏะสงสารทุกด้านดาวฝูงหมู่เทพเท้านานา กับทั้งนายหนังสือสามสิบสองพระองค์และเทวดาเจ้าทั้งหลายอันย้ายยังอยู่ในสวรรค์สันฟ้า ทวนทุกนาอยู่ดาฟังวจานัง ภายโพด ทั้งแสนโกฏจักรวาลทั้งปะหิมพานต์ทุกแห่งทุกแรงลาผู้ผาทั้งคู่หาเถื่อนธรรม ทุกท่านามและวังหีทั้งสะโบกคา ลานีและทากวงทุกเถื่อนข้างปะพะตาม สัวบรรณาคา กุดนาคันทัพผ้าภาคพร้อมฝูงมูนาลายทั้งผ้าเพิงผ้าพายเฮืองหง กับทั้งพระสุรินทามุงเมืองสวรรค์ทั้งพระจันทร์เฮืองสีใสสะอาด